สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับ รถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวันสองวันเรียบร้อยเลยนะฮะภายในหนึ่งวันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Honda ซี หนึ่งสองห้า นะครับผมตัวนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่จดปี หกสี่ หรือปี สองพันยี่สิบ นี่เองนะครับผมปีสดปีใหม่วิ่งพันโลเท่านั้นนะฮะคันนี้เนี่ยเห็นแล้วนะครับผมก็จะต้องนึกถึงซูเปอร์ฮีโร่หนึ่งคนแน่แน่แน่นอนเลยนะโทนสีนี้ถามว่ามีขายไหมโทนสีนี้ไม่มีขายโดยปกตินะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นสีพิเศษที่ทางคลับเฮาส์หาดใหญ่เป็นคนทำนะครับผมหาดคลับเฮาส์สงขลานะฮะเป็นคนทำนะฮะเป็นสีพิเศษของคลับเฮาส์ที่นั่นเลยนะครับผมแต่ละที่จะมีไม่เหมือนกันอย่างคลับเฮาส์ศรีนครินทร์นะครับก็จะมีสีเขียวดำสีเขียวขาวนะฮะที่ออกมาเป็นเรียกว่ากึ่งกึ่ง limited edition นะครับผมคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่พันโลเท่านั้นและมีของแต่งพวกประเภทคิทาโก้ด้วยนะครับคันนี้ไม่แพงแน่นอนนะจะเป็นราคาพิเศษให้สาย budget ให้นะครับแล้ววิ่งแค่พันโลเท่านั้นเองด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเบาะสวยๆเลยนะครับผมรูปทรงรถสวยนะฮะ ซี หนึ่งสองห้า คันนี้เนี่ยไม่มีล้มไม่มีชนและไม่มีล้มแปะนะครับล้อแม็กที่ให้มาเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด เป็นยาง tubeless ลูกค้าไม่ต้องหายางในมานั่งเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็เจอตะปูตำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถบดแล้วไปต่อได้นะครับผมนะไม่ต้องแบบว่าปุ้งแล้วก็กินข้าวลิงตรงนั้นเลยนะครับกุญแจเป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะฮะดิสเบรกสวยใสสภาพสวยเดี๋ยวมาขายกันแบบราคาเวฟกันเลยดีกว่านี่หัวเครื่องไม่เคยเปิดนะฮะสภาพสวยใสแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแป้นเหยียบของคิทาโก้นะฮะเข้ากับตัวรถเลยนะครับสภาพรถสวยงามถามว่ามีตำหนิไหมมีบ้างตามการใช้งานเช่นนี่นะฮะเวลาไปจอดตลาดนะครับโดนบ้างเล็กน้อยอันนี้เขาติดฟิล์มกันรอยมาไม่ชอบลอกออกได้เลยนะครับผมหลักๆประมาณนี้มาดูเครื่องยนต์ดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างจับท่อไอเสียให้ดูปุ๊บนะครับท่อเย็นๆมาสตาร์ทรถกันดีกว่า นี่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับผมวิ่งมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม กิโลเท่านั้นนะครับผมสตาร์ทรถ จะสังเกตว่าพวกนี้จะพรีเมียมเลยนะครับมันจะเป็นสีเทานะฮะนี่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบรถในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านแต่อันเนี้ยเป็นสีเทามีเงาตัดเฉดมาด้วยนะครับแล้วก็ใช้วัสดุที่เป็นพวกโครเมียมมาเยอะเหมือนกันชุดสีงานเนียนงานดีแน่นๆเห็นไหมฮะไม่มีสั่นคลอนนะครับอ่ะปลอกแฮนด์ยังพรีเมียมเลยปลอกแฮนด์เนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนเราจับหนังแท้อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น พี วี ซี นะอ่าโอเคเดี๋ยวบิดให้ดูควันขาวนะครับ ปึ๊บ นี่ควันขาวไม่มีนะครับผมเครื่องดีนะฮะเน้นๆเลย นี่ไฟเลี้ยวติดครบนะครับเดี๋ยวมาให้ดูไฟเลี้ยวตัวจริงกันบ้างนะฮะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบหมดทุกส่วนทุกชิ้นนะครับผมนี่ฮะซ้ายติด ขวาติดไฟท้ายไฟเบรกครบถ้วนนะครับผมนะปุ่มก็ซ่อนมาตรงนี้สวยงามนะครับอัตราบริโภคน้ำมันของเขาเนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะฮะก็มันเครื่องบล็อกเดียวกับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ว่าประหยัดน้ำมันเนี่ยก็จะตกประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ โลลิตรนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องนะฮะเครื่องดีไปลองขี่ test ให้เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเรียบร้อยนะครับผมคันนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นรถที่วางขายในขับเฮาส์บ้านเราราคาเนี่ยมือหนึ่งถือว่าแพงดุเอาเรื่องแต่ว่าราคามือสองตอนนี้เฉพาะคันนี้เดี๋ยวเราจะจัดโปรโมชั่นให้เรียกได้ว่าเหมือนคุณซื้อเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะมาลองดูคันนี้คุ้มค่ามากกว่าแน่นอนเพราะรถเป็นรถที่ขี่แล้วมีสไตล์นะครับประหยัดน้ำมันอะไหล่ซ่อมไม่ได้แพงนะครับผมแล้วมีอะไหล่เทียบอะไหล่เทียมอะไหล่แต่งนะครับในแอปฟ้าแอปส้มกันมากมายเลยทีเดียวนะฮะจุดพิจารณาของรถคันนี้มีอยู่สองข้อนะครับข้อหนึ่งก็คือรถมันน่าจะประมาณสองมือถึงสามมือแล้วนะครับข้อที่สองอันนี้ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะรับราคาถูกได้นะครับเออราคามันดีนะฮะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะรถมันก็ยังขี่ได้ปกติหมดแล้วผมรู้จักตั้งแต่คนแรกเลยนะครับรู้จักตั้งแต่เจ้าของคนแรกเลยเพราะรถคันนี้เป็นรถของ Wolfper Bike เองนะครับผมนะอ่ะข้อที่สองคือ book service แกทำหายนะครับตั้งแต่คนแรกแล้วนะครับผมแต่รถคันนี้ผมการันตีให้เลยว่าไมล์แท้แน่นอนคุณดูดินี่นะฮะจุกยางตรงเนี้ยมอกยังอยู่จุกยางใสกริบนะฮะนี่บาร์โค้ดยังมีสวยมากคันนี้ผมการันตีให้เลยว่าใหม่จริงๆนะครับผมมาเข้าเรื่องราคากันดีกว่าตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแบบเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลย ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทช้าอดแน่นอนมีคันเดียวนะราคาแบบนี้ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีกรุงเทพปริมณฑลฟรีทั้งหมดคำว่าปริมณฑลนี่ผมหมายถึงสมุทรสาครนนทบุรีบางใหญ่นครปฐมไปหมดเลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอันนี้เรื่องแรกเรื่องการจัดส่งเรื่องที่สองตรวจเช็คสกรีนยี่สิบจุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับเท่านั้นไม่พอถ่ายของเหลวให้ฟรีอีกเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยทันทีแกะห่อพร้อมใช้นะบริการที่สามนะครับรับประกันตัวเครื่องยนต์ให้ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ราคาแบบนี้นะ คุณผู้ชมจองก่อนได้ก่อนเท่านั้นเลยนะฮะ เหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับผมขี่ดีขี่นุ่มนะครับ จะบอกว่าเวฟร้อยยี่สิบห้าเนี่ยล้อแม็กไม่ได้สวยแบบนี้นะ เป็นแบบทื่อๆเลยนะครับ และที่สำคัญคือยังต้องใช้ยางในอยู่ คุณจะต้องไปนั่งหาแปลงนั่งหาทำแล้วแปลงจุ๊บยังไงก็ไม่เหมือนจุ๊บ original นะครับผมลมมันซึมยากกว่านะครับอ่ะโอเคนะฮะใครที่หาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดตัวนี้ดูดีมีสไตล์นะครับผมดูโก้ดูหรูแน่นอนนะฮะขี่ไปไหนใครก็ว้าวนะครับผมนะ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย รวมส่งรวมถ่ายของเหลวรวม service และมีประกันเครื่องจากทาง Wolfper Bike ต่างหากด้วยช้าอดแน่นอนครับ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับ ราคาแบบนี้มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น ใครอยากจะขายรถอยากจะ turn add ไลน์มาได้เลยทาง คิว อาร์ Code ที่แปะเอาไว้ให้ หรือ ไอ ดี ไลน์ at w หก สาม ห้า at sign หนึ่งตัว w หนึ่งตัว หก สาม ห้า ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผมเราให้ราคาสูงรับรถถึงที่โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นคุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถให้เรานะฮะแฟร์ๆเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปชม scooter PCX กันต่อดีกว่านะครับผม ลุย PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมสภาพคันนี้หนึ่งในร้อยกันเลยทีเดียวเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ สีสุดท้ายสีขาวส้มคุณผู้ชม ชุดสีถือว่าสวยมากๆ สภาพหนึ่งในร้อยจริงๆนะครับสิ่งที่ผม service ไปให้เนี่ยคือหนึ่งเบาะนะครับผมผมหุ้มให้ใหม่เลยแบบเดิมเกรดเดิมเลยนะครับสองนะฮะยางหน้าหลังเขาแห้งแตกแล้วนะครับตามอายุอานามของเขาผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งล้อหน้าและล้อหลังแล้วนะครับผมรถเดิมๆนะครับผมนี่โคมเดิมๆนะฮะอ่าโคมเดิมก็อาจจะมีแบบว่าลายงาบ้างเล็กน้อยอันนี้คือโคมเดิมให้เห็นเลยว่าไม่เคยชนแตกเปลี่ยนมานะครับผมเดิมสนิททั้งคันมั่นใจเลยนะครับผมว่าเป็นรถที่สภาพดีแน่นอนสภาพหนึ่งในร้อยแบบเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยบิ้วนะฮะ หลักๆประมาณนี้นะครับผมเลขทะเบียนเลขสวยด้วยนะฮะแข้งเครื่องสวยมีไล่น็อตทองมาบ้างเล็กน้อยพอกรุบกริบก้อมแก้มนะครับอ่านี่แข้งสวยนะครับผมนี่ฮะไม่มีขี้เกลือนะครับล้อแม็กขอบสิบสี่สวยๆงามๆนะฮะอ่ะใต้เครื่องกันบ้างนี่ฮะแห้งๆกันเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่ผม service ไปให้เนี่ยมีลูกปืนล้อหลังด้วยนะครับเนื่องด้วยมันแห้งแล้วนะครับแล้วก็มันใช้มา สองหมื่น กว่าโลอ่ามันเริ่มแบบมีเสียงครึกครากนิดนึงนะครับเปลี่ยนใหม่ให้เลยฟังเสียงครับ เงียบกิ๊บจะไปได้ยินได้ไงเพราะของใหม่นะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมจุดพิจารณาของคันนี้มีอยู่นิดหน่อยนะครับก็คือพอมันเริ่มมีอายุแล้วเนี่ยชุดส่งชุดสีเนี่ยมันก็เริ่มมีรอยระยะห่างมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าแต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ปกตินะครับโดยรวมถือว่าสวยนะก็ไม่ได้แบบว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรไม่ได้มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะเรียกว่าสภาพโดยรวมสวยนะครับปลอกแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับกระจกอันนี้เจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะฮะก็ถือว่าสวยใช้ได้อันนี้ปลอกแฮนด์อีกข้างหนึ่งไล่น็อตทองมาวิ่งมา สองหมื่น กว่าโลแล้วรถบ้านมือเดียวคุณผู้ชมมี book service อีกต่างหากนะครับเข้าศูนย์มาถึงประมาณหมื่นโลนะครับแล้วหลังจากหมื่นโลเขาก็บำรุงรักษาเองนะครับใช้สองร้อยตลอดตอนนี้ สองห หมื่นเจ็ดพัน โลไมล์แท้นะครับผมมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง อัตราบริโภคน้ำมัน สี่สิบ กว่าโลลิตรมีให้เห็นได้ไม่ยากอยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมมากๆ เขาเรียกว่า PCX ตัวเตาแก๊สเตารีดนะครับ สตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วย เครื่องเดินเบานิ่มๆ เรียบๆ เงียบๆ เลยนะครับผม ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เรียบร้อย ส่องสว่างไกลชัดเจน ไฟสูงไฟต่ำติดครบ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาพร้อมนะครับ มีให้เราใช้งานได้แบบไม่เคอะไม่เขินในยุคสมัยแบบนี้นะฮะ นี่เลี้ยวซ้าย ไฟเบรกนะครับ เลี้ยวขวา ควันขาวไม่มีบิดให้ชม นี่โอ้โห บิดจนแบบสั่นสะท้านเลยนะ หมายถึงว่าเคลื่อนเลยนะ รถเคลื่อน ความเร็วขึ้นเห็นไหมครับ บิดให้ดูอีกทีจะได้เห็นชัดขึ้น นี่ความเร็วขึ้น ไมล์ขึ้นนะครับผมนะ กดดูไมล์นะครับผม สามารถกดดูทริปได้ กดดู เอเวอเรสต์ได้นะครับ สี่สิบ โลลิตรเห็นไหมฮะ ประหยัดน้ำมันมากๆ รองรับ อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอล์ ขออนุญาตดับเครื่องมี Idling Stop ทำงานปกติเห็นไหมครับ กดเปิดปิดสวิตช์ได้ ดับเครื่องปุ๊บนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะฮะ ตัวอ่าตัวก่อนหน้านี้ ตัวที่เป็นสีเทาตัวกุญแจด้วยนะ ยังไม่เป็นกุญแจ keyless เลยนะ ผมยังขาย สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสี่พัน นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าสภาพสวย แต่ตัวนี้เป็นตัว keyless คุณผู้ชม ยางใหม่หน้าหลัง service ใหม่ ลูกปืนเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้เรียบร้อย ท่อไอเสียพ่นกันสนิมทนความร้อน เกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยแล้วเป็นรถบ้านมือเดียว book service ครบอีกต่างหากนะครับผมสวยบาดใจแบบนี้ใครที่หาเก็บอยู่หาใช้งานอยู่ไม่ควรพลาด เพราะราคาตอนนี้เร้าใจมากๆครับ ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียง เหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาหาเราได้เลยนะครับผม อย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ห้าร้อย บาทเนี่ยส่งถึงหัวกระไดหน้าบ้านเลยนะครับ บริการแรกเลยนะฮะการจัดส่งกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ บริการที่สอง ตรวจเช็คสกรีน ยี่สิบ จุด เปลี่ยนยางใหม่หน้าหลัง หุ้มเบาะใหม่ เปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่ ถ่ายของเหลวให้ ลูกปืนล้อหลังเปลี่ยนให้ เรียบร้อยพบพร้อมใช้งานนะครับ ในราคานี้นะฮะ อันนี้บริการที่สอง ตรวจเช็ค ยี่สิบ จุด ถ่ายของเหลว service ให้ ส่วนบริการที่สาม ใครที่ซื้อรถไม่เป็น ดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจนะครับ เพราะว่าเรามีรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไร เอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว สาม บริการนี้ให้ไปในราคาแค่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ช้าอดแน่นอน ห้า นาที สิบ นาทีไปแน่ๆนะคันนี้นะ บอกได้เลยว่า PCX โฉมนี้เป็นอะไรที่นิยมมากๆ แล้วแต่งสวยแล้วมันดูคลาสสิกอมตะไปแล้วนะครับ ขึ้นแท่นอมตะไปแล้วนะ PCX โฉมนี้ขาวส้มหายากมากๆ ดูดีดูหล่อเร้าใจแน่นอนนะครับผมโทรมาได้ที่ ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ศูนย์หกสี่ หกสามหกสาม หกสามห้า ช้าอดนะฮะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย อยากจะขายรถ turn รถ สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ แอท ดับเบิลยู หกสามห้า มาได้นะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปชม เอ ดี วี สาย budget กันต่อครับผม Honda ADV หนึ่งร้อยหกสิบ มาแล้วนะครับ แล้วมาในแบบสาย budget เสียด้วยนะฮะ คันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ในคศแต่ว่าจดปี หกหก หรือ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองวิ่งมาแค่หมื่นต้นเท่านั้นนะครับผม รถคันนี้นะฮะเรียกว่าเดิมสนิทเลยดีกว่านะครับ ไม่ล้มไม่ชนไม่แปะด้วยนะครับผมสภาพโดยรวมถือว่าสวยใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ cockpit ไม่มีรอยอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับอ่ะแล้วก็ กุญแจนะครับพร้อมกุญแจสำรองนะครับมีครบถ้วนนะฮะใส่เอาไว้ในนี้ให้เลยนะ แล้วก็ใต้เบาะนะครับผมก็จะมีกับอ่า helmet in นะครับผมใส่หมวกกันน็อกได้นะฮะหนึ่งใบหรือ หนึ่ง ใบกับอีกครึ่งใบนะครับเหลือพื้นที่ให้ใส่ gadget ตรงนี้ได้อีกนะฮะอันนี้คู่มือ book service กำลังตามมานะครับกำลังวิ่งไปเอานะฮะมี book service ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็รถคันนี้นะครับวิ่งมาเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยปึ๊บหน้าจอนี้ก็ติดฟิล์มมานะฮะรักรถพอสมควรเลยวิ่งมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก กิโลเท่านั้นนะครับรถคันนี้เป็นรถคุณครูนะครับผมก็ถือว่าเอาใช้ขับไปโรงเรียนแค่นั้นเองไม่ได้แต่งเติมอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับแข้งเครื่องสวยใช้ได้นะครับอ่าจุกใสยังสวยอยู่นะฮะส่วนที่เป็นโลหะข้างในก็ยังใหม่อยู่นะครับใต้ท้องแห้งๆนะครับผมไม่มีเยิ้มนะฮะนี่นะครับแข้งสวยๆบาร์โค้ดยังอยู่เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus มีริ้วมีรอยตามการใช้งานบ้างแต่ราคาเร้าใจแน่นอนใครที่จะหา ADV หนึ่งร้อยห้าสิบ มาดู หนึ่งร้อยหกสิบ คันนี้ก่อนเพราะราคาต่างกันไม่มากครับคุณผู้ชมครับรับรองว่าจิตติดใจแน่นอนนะฮะถ้อยเสียเดิมๆมีพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เล็กน้อยมีรอยข่วนตรงนี้นิดหน่อยเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับดูสวยงามแล้วนะฮะจับหลังเดิมๆอาจจะมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างเล็กน้อยแต่มันน้อยมากคือจริงๆไม่ต้องพูดก็ได้เพราะอันนี้มันสวยอยู่แล้วนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าปึ๊บจับถ้อยเสียให้ดู ปั๊บตัวนี้นะฮะได้ดิสเบรกทั้งหน้าล้อหน้าและล้อหลังนะครับรองรับ อี ยี่สิบ เก้า เอ็ด เก้าห้า และโซฮอนี่นะฮะกระปุกหลังเป็นโชว่านะครับระบบโช้คเป็นโชว่านะ ประหยัดน้ำมันมากๆ สี่สิบ ห้าสิบ โลลิตรมีเห็นได้ไม่ยากเลยมาพร้อม traction control นะครับในตัวตัวเก่าไม่มี traction control นะ เอ บี เอส ล้อหน้าล้อเดียวอันนี้เป็นปกตินะครับผมสิ่งที่เพิ่มมาจากตัวที่แล้วคือ traction control และนี่ฮะ aerodynamic คือมองเผินๆภายนอกอ่ะเหมือนปกติเหมือนเดิมเหมือนตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เอาเข้าจริงๆนะครับคมตัดลมของเขาเนี่ยออกแบบดีไซน์มาใหม่นะฮะทำให้ตัดลมได้ดีแหวกลมได้ดี aerodynamic ดีนะครับปุ่มกดหายไปแล้วกลายเป็นคันโยกขึ้นลงซ้ายขวาสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น Idling Stop ยังมีไฟ hazard ยังมีนะครับปุ่มนุ่มไม่มีลอกทุกปุ่มนะครับกำซ้ายสตาร์ทขวาให้ดูอีกทีหนึ่งนะแล้วก็นี่ครับ ควันขาวไม่มี นี่นะครับผมอ่าแล้วก็นี่ฮะไฟเลี้ยวนะครับอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบนะครับไฟสูงไฟต่ำครบถ้วนนะครับผมด้านหลังกันบ้างนะฮะนี่เลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดปุ่มนุ่มๆเลยนะฮะไฟท้ายติดนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับตรงนี้นะฮะเราสามารถกดดู total นี่คันโยกขึ้นนะครับ average สี่สิบแปด โลลิตรเกือบห้าสิบโลลิตรประหยัดน้ำมันมากๆ Idling Stop ทำงานนะครับนี่นะฮะเปิดปิดได้นะครับผมอ่ะแล้วก็นี่ฮะเปิดไฟผ่ามา test ไฟระบบไฟเลี้ยวให้ดูเลย ไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับ ไฟท้ายติดครบหมดฮะไฟ hazard ติดครบนะครับ นี่สวยงามกันเลยทีเดียวนะโอเครถจัดอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสมบูรณ์กันเออ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าสมบูรณ์ละกันไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะฮะในราคาพิเศษแน่นอนเราเปิดราคาคันนี้นะครับปกติเนี่ยตัวหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าสวยๆหรือปีใหม่ๆนะครับอย่างปียี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยคือใหม่สำหรับของหนึ่งร้อยห้าสิบเลยใช่ไหม ก็จะขายกันอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นนะครับผมหรือเต็มที่ถูกๆในตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยหกเก้าเก้าอันนี้คือถูกของเขาแล้วไม่มี traction control แต่ตัวนี้นะครับผมผมเปิดราคาถูกที่สุดในท้องตลาดของตัวหนึ่งร้อยหกสิบเลย เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทมี book service ด้วยนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับราคานี้รวมส่งให้ฟรีอีกในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรก็โทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนโคราชชลบุรีคิดค่าส่งห้าร้อยบาทนะครับรับเทิร์นรับซื้อรถให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะฮะเท่ากับว่าคุณมีรถจะขายจะเทิร์นนึกถึงเราได้เลยนะครับ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยหรือ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอท ไซน์ หนึ่งตัว ดับเบิลยู หนึ่งตัว หก สาม ห้า นะครับผมเราให้ราคาสูงรับรถนะครับโอนเงินสดหน้างานเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเท่ากับว่าคุณรับเงินก่อนค่อยส่งรถให้เรานะครับหมายถึงว่ารับเงินหน้างานตรงนั้นแล้วค่อยปล่อยรถนะฮะแฟร์ๆกันไปเลยไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพนะครับผมนะไม่ได้เงินไม่ต้องปล่อยรถอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมมีรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike เองให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวสามบริการนี้ให้ไปในราคาแค่ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย ถูกที่สุดในท้องตลาดของ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ในวินาทีนี้เลยนะครับผมจองก่อนได้ก่อนห้านาทีสิบนาทีมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสนใจคันนี้รีบจับรีบจองโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับผมอ่ะ ไอ ดี ไลน์ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า อยากขายรถทักมาได้เลยนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับกับ ADV หนึ่งร้อยหกสิบ ที่ถูกที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ